ครับ สวัสดีครับ วันนี้เช้านี้อยู่ที่สะพานริมห้วยพระคือนะครับ พามาติดตามครับ โครงการก่อสร้างพนังกั้นตลิ่งริมห้วยพระคือครับ ที่กรมโยธาธิการนะครับกำลังก่อสร้างครับ อยู่ที่ริมห้วยพระคือครับ ครับ นี่คือสะพานข้ามห้วยพระคือครับ จากบ้านพระคือหมู่ 3 มาบ้านพระคือหมู่ 16 ครับ ซึ่งเป็นสะพานข้ามห้วยนะครับ สำหรับโครงการกันตลิ่งนะครับ ก็คือโครงการตรงนี้ครับ ในการแก้ปัญหาครับ ที่มีปัญหามาเรื้อรังครับ คือตลิ่งริมห้วยพระคือนะครับ พังนะครับ ตลิ่งริมห้วยพระคือพังแล้วครับ สร้างความเดือดร้อนให้พี่น้องประชาชนในริมห้วยพระคือครับ เพราะฉะนั้นทางนายกพงษ์ธรนะครับ ได้ผลักดันโครงการตลิ่งนะครับ กันตลิ่งทรุดนะครับ มาแล้วครับ ตั้งหลายปีแล้วครับ ที่ท่านเคยได้เข้ามาบริหารนะครับ ในช่วงหนึ่งนะครับ หลังจากที่นั่นก็ประสบอุบัติเหตุทางการเมืองนะครับ ไปเสียโอกาสไป 8 ปี 9 ปี 10 ปีครับ พอได้เข้ามาสมัยนี้นะครับ พ่อแม่พี่น้องไว้ใจได้เข้ามาบริหารครับ ก็ประสานงานต่อครับ รื้อปัดฝุ่นโครงการเขื่อนป้องกันตลิ่งริมห้วยพระคือ อยู่ในพื้นที่หมู่ 16 ครับ เร่งดำเนินการครับ ก็ผลักดันต่อนะครับ จนว่าได้งบประมาณมานะครับ งบประมาณประมาณ 50 กว่าล้านครับ ความยาวประมาณ 574 เมตรนะครับ 574 เมตรนะครับ ตอนนี้ก็ดำเนินการมาได้ที่สามารถเดินได้นี่อยู่ประมาณ 50 กว่าเมตรครับ ประมาณ 50 กว่าเมตรนะครับ สำหรับรายละเอียดของการก่อสร้างครับ เดี๋ยวก็สิเล่าให้ฟังนะครับเด้อ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตอม่อเพื่อที่เฮ็ดราวนะครับ เป็นราวสเตนเลสนะครับ สำหรับพนังนี่ครับ กว้างประมาณ 2 เมตรนะครับ ทางเดิน 2 เมตรนะครับ แล้วก็จะมีร่องน้ำนะครับ ตรงนี้นะครับ จะมีร่องน้ำนะครับ บ่อพัก 40 เมตรครับ ประมาณห่าง 40 เมตรครับ ห่างบ่อพัก 40 เมตร บ่อพัก 40 เมตรนะครับ ไปเป็นช่วง เป็นช่วง เป็นช่วงไปครับ มีบ่อพักแล้วก็มีร่องน้ำข้างในครับ แล้วก็ลงมา เดี๋ยวสิติดแบบให้เบิ่งครับ สำหรับด้านหลังนะครับ สำหรับด้านหลังเดี๋ยวก็จะคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเฮาสิเฮ็ดแบบใดนะครับ นี่สิกันไว้ประมาณจักเมตรนะครับ มันเป็นแนวเขตไว้นะครับ ก็สิมาประชุมประชาคมพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับโครงการนี้นะครับ ก็จะมีการต่อยอดนะครับ เป็นโครงการเมืองซับน้ำนะครับ ทางจังหวัดก็มีโครงการมาที่ส่งเสริมให้ตรงนี้นะครับ เป็นเขตสามารถสร้างรายได้ให้พ่อแม่พี่น้องได้นะครับ สร้างรายได้ให้พ่อแม่พี่น้องครับ ก็ลองนะครับ เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องก็ร่วมโครงการกับทางจังหวัดครับ ให้ไปเป็นแลนด์มาร์คในจังหวัดขอนแก่นครับ อาจจะเป็นหม่องท่องเที่ยวนะครับ สำหรับฝั่งนั้นนะครับ ฝั่งนั้นนะครับ ได้ผ่านการประชาคมแล้วนะครับ เป็นฝั่งของบ้านพระคือหมู่ 3 นะครับ ฝั่งนั้นครับ ที่นี่แบบมันครับ มันมีปัญหาเรื่องแบบ ถ้าเกิดแบบเดียวกันกับฝั่งนี้นะครับ มันจะยื่นออกไปครับ จะเฮ็ดให้ลำห้วยพระคือนี่แคบลง และมีปัญหาในการระบายน้ำครับ ที่นี่ทางท่านนายกก็เลยหารือกับทางโยธานะครับ ว่าให้เปลี่ยนแบบให้เป็นแค่ทางเดินนะครับ ตอกเสาเข็มทางเดินครับ บ่ต้องมีหินกั้นตลิ่งนะครับ เพราะว่าทางนั้นบ่ค่อยมีปัญหาเรื่องตลิ่งพังนะครับ เรื่องตลิ่งพังบ่มีปัญหานะครับ ก็เลยที่ขอแก้แบบนะครับ ขอแก้แบบ หารือกับทางโยธานะครับ ความเป็นไปได้นะครับ เพื่อให้คลองนะครับ คลองกว้างนะครับ บ่ได้ขวางทางน้ำนะครับ เพราะฝั่งนี้นี่ ที่จำเป็นต้องเฮ็ดตลิ่งนะครับ มีหินมีหยังมาลง เพราะว่ามันเกิดการทรุดตัวนะครับ เกิดการทรุดตัว แล้วก็มีการตอกเสาเข็ม เสาเข็ม แล้วก็ต้องมีหินรองข้างล่างครับ เพราะว่ากันดินไหลนะครับ กันดินไหล นี่คือสาเหตุครับ ก็เฮ็ดให้ลำห้วยแคบลงนะครับ การระบายน้ำก็อาจจะบ่ดีนะครับ ท่านนายกก็เลยมองเห็นนะครับ ปัญหาของมันก็คือ ปัญหาฝั่งนั้นครับ ตลิ่งบ่ค่อยสูงนะครับ แล้วก็บ่มีปัญหาเรื่องตลิ่งพังนะครับ ก็เลยสิเปลี่ยนแบบครับ ให้เป็นทางเดิน เฉพาะทางเดิน ตอกเสาเข็มทำทางเดินนะครับ ฝั่งนั้นนะครับ สำหรับโครงการต่อไปนะครับ ก็ซึ่งหมู่ 16 เนี่ยผ่านประชาคมแล้วครับ แล้วฝั่งนั้นครับ กำลังสิของบประมาณอีกนะครับ ของงบประมาณ เพื่อต่อฝั่งนั้นนะครับ เพื่อต่อฝั่งนั้นไปทางถนน 209 นะครับ สำหรับฝั่งนี้นะครับ ฮอดปี 70 คาดว่าจะฮอดถนนเลี่ยงเมือง 230 ครับ อันนี้คือความฝันและเฮาสิผลักดันต่อไปครับ แต่ว่าอันนี้เข้าแผนของโยธาแล้วนะครับ คือเป็นสามช่วงนะครับ ถึงปี 70 นะครับ ตั้งแต่ปี 67 68 69 70 ครับ 4 ปีนะครับ ก็จะไปเป็นช่วงๆ ช่วงๆ ช่วงๆ จังซี่นะครับ ช่วงที่ 1 ช่วงที่ 2 ช่วงที่ 3 ครับ ตามพื้นที่นะครับ ตอนนี้ก็ดำเนินการไป ได้หลายเติบแล้วครับ ก็เห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ เห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้ว สำหรับด้านหลังเฮาสิแก้ไขแก้แบบใด เฮ็ดแบบใด เฮ็ดให้มันรองรับสวยงามนะครับ เฮ็ดให้สวยงาม แล้วก็ที่นี่พ่อแม่พี่น้องก็ต้องเฮ็ดตามนโยบายครับ เฮ็ดจั่งใด ทิวทัศน์ด้านข้างด้านนี้ครับ ทั้งหมดนี่มันจะสวยงามนะครับ สามารถให้คนมาชมได้นะครับ ตอนนี้เขาก็เอาเข้าแผนไว้แล้วครับ เข้าแผนเพื่อที่ปรับภูมิทัศน์นะครับ ปรับภูมิทัศน์ แล้วก็ไฟโซลาร์เซลล์ยาวนะครับ เราได้เตรียมไว้ในแผนแล้วครับ งบประมาณก็มีครับ รอเวลาว่าทางนี้พนังเสร็จเรียบร้อย ตอนใดเฮาก็สิได้ดำเนินการต่อนะครับ เพราะฉะนั้นก็มานำเรียนให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบครับ ในโครงการก่อสร้างพนังกั้นตลิ่งนะครับ เฮาก็จะได้สองอย่างนะครับ หนึ่ง อาจจะได้แหล่งท่องเที่ยวใหม่ในจังหวัดขอนแก่นนะครับ สอง ได้ตลิ่ง ได้พนังกั้นตลิ่งริมห้วยพระคือสุดนะครับ พ่อแม่พี่น้องก็จะบ่ได้เดือดร้อนครับ การแก้ไขปัญหาอย่างถาวรนะครับ ช่วงที่กำลังแก้ไขปัญหาก็มีผลกระทบนิดหน่อยนะครับ ก็พ่อแม่พี่น้องก็อดเอาครับ แต่ว่าทางเทศบาลบ่ได้นิ่งนอนใจ บ่ได้ทอดทิ้งครับ เข้าแผนไว้แล้วครับ คือพัฒนาจุดนี้นะครับ ให้เป็นแลนด์มาร์คนะครับ ตามนโยบายนะครับ แล้วก็ทางจังหวัดก็มีงบประมาณนะครับ มาสนับสนุนในการพัฒนาเป็นเมืองซับน้ำนะครับ เพราะว่าคลองห้วยพระคือนะครับ เป็นคลองที่รับน้ำจากนะครับ รับน้ำจากในเมืองนะครับ ในเมืองทั้งหมดนะครับ ลงมาที่ห้วยพระคือนะครับ เพราะฉะนั้นก็เฮาได้สูญเสียนะครับ ในการทำมาอาชีพนี่อีกหลายหลายปีแล้วครับ ก็เลยมีโครงการนี้ขึ้นมาชดเชยนะครับ อาจจะเป็นแหล่งที่สร้างรายได้ให้พ่อแม่พี่น้องในเขตตำบลพระลับได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็นำเรียนพ่อแม่พี่น้องครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงสิฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ แล้วก็ขอฝากด้วยครับเด้อ ช่องยูทูบทวีชาติ ติตะปันนะครับ แล้วก็ช่องเฟซบุ๊กนะครับ ทวีชาติ ติตะปันครับ แล้วก็ช่องสภาพระลับครับ เป็นข่าวสารสำหรับสภาเทศบาลตำบลพระลับครับ ฝากไว้ด้วยครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ